สวัสดีครับทุกคน Q LIKE ครับผม วันนี้ผมอยู่ที่โครงการระดับแสนล้านของประเทศไทย ที่มีพื้นที่มากถึง หนึ่งร้อยแปด ไร่ อยู่ติดกับแยกวิทยุ ซึ่งตอนนี้ก็สร้างประวัติศาสตร์เปิดอย่างเป็นทางการแล้วครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมที่ผ่านมา ก็คือโครงการ One Bangkok นั่นเองครับ ซึ่งมีกระแสตอบรับที่ดีมากเลยครับ ด้านในนี่มีคนเข้ามาเยอะมากนะ ทำเอาโครงการที่มีพื้นที่ใหญ่ขนาดนี้ดูแคบไปเลยครับ วันนี้ครับผมเองก็เลยมาเก็บภาพบรรยากาศการเปิดให้บริการวันแรกของที่นี่ให้ทุกท่านได้ชมกัน ส่วนจะมีบรรยากาศเป็นยังไง จะมีคนมาที่นี่มากน้อยขนาดไหน ยังไงมาชมคลิปนี้ไปพร้อมๆกันเลยครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ริมถนนเจริญกรุง จุดที่ผมอยู่จุดนี้จะเป็นสถานี เอ็ม อาร์ ที วัดมังกร ผมเองก็กำลังนั่งรถไฟฟ้าใต้ดิน เอ็ม อาร์ ที ไปที่สถานีลุมพินี เพื่อที่จะไปเก็บภาพบรรยากาศการเปิดให้บริการวันแรกของโครงการระดับแสนล้านของประเทศไทยโครงการ One Bangkok ยังไงขอตัวนั่งรถไฟฟ้าสักครู่นะครับ ไปเจอกันอีกทีที่สถานีลุมพินีเลยครับ ตอนนี้ผมมาถึงสถานีลุมพินีแล้วครับ เวลาที่เดินทางมันก็รวดเร็วมากนะครับ ไม่ถึง สิบ นาที สถานีแห่งนี้เองก็จะเชื่อมต่อกับตัวโครงการ One Bangkok ได้โดยตรงเลยครับ ถ้าใครมาถึงที่นี่แล้วก็ไม่หลงแน่นอนครับ เพราะว่าจะมีป้ายบอกรายละเอียดทางอย่างชัดเจน เราเองก็ต้องใช้ทางออกที่หนึ่งนะครับ เพื่อที่จะเชื่อมต่อกับตัวโครงการ One Bangkok บรรยากาศภายในสถานีตอนนี้ก็ดูคึกคักมากเลยครับ เท่าที่ผมสังเกตดูประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เดินเข้าสู่ตัวโครงการ ก่อนที่แอดเองจะเดินทางมาที่นี่ก็ติดตามข่าวสารดูครับตามเพจต่างๆ แอดเองก็เห็นทางเพจของ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ด เขาบอกว่าเมื่อประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีของวันที่ ยี่สิบห้า นะครับ วันที่เปิดให้บริการ ลานจอดรถที่นี่ก็เต็มเป็นที่เรียบร้อยครับ การเดินทางมาที่นี่ก็จะใช้ เอ็ม อาร์ ที ก็จะสะดวกที่สุด และหน้าจุดนี้เป็นทางที่จะเชื่อมต่อกับตัวโครงการ One Bangkok ตอนนี้ก็ตามภาพครับ คนเยอะมากเลยนะครับในจุดนี้ ซึ่งถ้าเราเดินลอดจากจุดนี้ไปลอดใต้ถนนพระรามที่สี่ ก็จะเข้าสู่ตัวโครงการได้เลยครับ ด้านหน้าจุดนี้จะเป็นบันไดเลื่อนขึ้นสู่บริเวณด้านบน ตอนนี้ผมมาถึงตัวโครงการแล้วครับ ครั้งก่อนที่ผมมีโอกาสมาถ่ายคลิปในจุดนี้ และหน้าจุดนี้เราเดินตรงขึ้นไปจะไปออกที่อาคารออฟฟิศสี่ จุดเองก็จะไปออกที่บริเวณของ One Bangkok Park ก็ได้ครับ ซึ่งก็จะเป็นจุดจัดพิธีเปิดในวันนี้นะครับ บริเวณกลางของตัวโครงการ ตอนนี้ไม่ว่าจะมองไปทางไหนก็แน่นไปหมดเลยครับ มีคนอยู่ที่จุดนี้ค่อนข้างที่จะเยอะ จุดนี้ถ้าเราเดินตรงไปเลี้ยวซ้ายก็จะมีลิฟต์โดยสาร มีห้องน้ำให้บริการ และจะมีร้านอาหารอยู่ที่จุดนี้ค่อนข้างที่จะเยอะ ส่วนด้านบนจุดนี้ถัดขึ้นไปด้านซ้ายมือก็จะมีพวกผลงานศิลปะที่อยู่บริเวณด้านบนก็เยอะเช่นกัน สำหรับวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมที่ผ่านมาวันที่เปิดให้บริการเป็นวันแรก ก็เปิดตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาเป็นต้นไปครับ ในส่วนของตัวศูนย์การค้า ส่วนเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาก็จะพบกับคอนเสิร์ตของ โฟร์อีฟ แล้วก็ของพี่โอ๊ตปราโมทย์เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีจะเป็นคอนเสิร์ตของปามี่แล้วก็ Slot Machine ครับ และนอกจากจะมีคอนเสิร์ตแล้วก็มีคนดังมาที่นี่อีกหลายท่านเลยครับ ยกตัวอย่างเช่น คุณไบร์ทวชิรวิทย์ คุณแอนทองประสม คุณเจมส์จิรายุ คุณแอปทักษอร คุณนิกกี้ ณฉัตร แล้วก็คุณลีซอธีรเทพวิโนทัย อันนี้แค่เป็นตัวอย่างนะครับ แต่ของจริงมีมาเยอะมากกว่านี้หลายเท่าเลยครับ และหน้าจุดนี้จะเป็น เค เอฟ ซี เป็นสเวนเซ่น ยังไงตอนนี้เราขึ้นไปชมมุมมองถัดไปกันเลยครับ ชั้นด้านบน พอในส่วนของศูนย์การค้าเปิดให้บริการก็มีหลายจุดเลยครับที่แอดอยากทดลองไปเดินดู ก็บอกตามตรงครับ หลงครับตอนแรก เพราะว่าพื้นที่ก็ค่อนข้างที่จะใหญ่พอสมควร แล้วก็มีทางเข้าออกค่อนข้างที่จะเยอะ แอดเองก็ใช้เวลาสักพักเลยครับกว่าจะกลับมาถึงบริเวณของลานวันแบงค็อกพาร์ค จุดนี้จะเป็นด้านนอกของตัวอาคาร จะอยู่ด้านข้างกับมูลนิธิแม่ฟ้าหลวงครับ และนี้ถ้าหันตรงออกไปจะไปทางสวนลุมพินีไปทางฝั่งของถนนวิทยุ ส่วนอาคารสูงด้านหลังจุดนี้จะเป็นตึกออฟฟิศสาม ส่วนศูนย์การค้าโซนพาเลทก็จะมีทางที่ออกมาที่ด้านนอกแบบนี้เช่นกันครับ จุดนี้สามารถชมวิวมองไปทางฝั่งของแยกวิทยุได้อย่างชัดเจนเลยนะครับ เป็นวิวที่สวยงามมากเลยครับ เดี๋ยวช่วงท้ายคลิปจะออกไปเก็บภาพให้ทุกท่านได้ชมกัน ตอนนี้ผมกำลังขึ้นมาที่ One Bangkok Park จุดนี้เองก็มีคนอยู่ที่นี่เยอะอย่างมากเลยครับ เพราะว่าเป็นจุดที่มีพิธีเปิดอยู่ที่บริเวณนี้ ส่วนใหญ่เท่าที่ผมสังเกตดูก็จะมีทั้งนักท่องเที่ยวชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติ และก็จะมีชาวต่างชาติที่ทำงานอยู่ที่ตัวโครงการนี้ก็มาที่นี่เยอะเช่นกัน มองตรงไปที่เห็นเป็นเลขหนึ่งไทยตัวใหญ่ จุดนั้นเองก็จะเป็นเวทีเปิดครับ จะอยู่ในจุดนั้น และพื้นที่จุดนี้จะมีการปิดกั้นพื้นที่เอาไว้นะครับ ประชาชนทั่วไปก็จะอยู่ที่บริเวณด้านนอกจุดนี้ ส่วนถ้าเป็นแขก วี ไอ พี เป็นสื่อต่างๆ ก็จะเข้าไปอยู่บริเวณด้านในได้ครับ ในจุดนี้เองก็จะมีการถ่ายทอดสดเข้ามาภายในลานวันแบงค็อกพาร์ค ถ้าเป็นคนดังต่างๆนะครับที่ลงรถที่บริเวณด้านนอก ก็จะมีการถ่ายทอดสดเข้ามาที่บริเวณด้านใน ตอนที่ผมมาก็เจอหลายท่านเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณเจมส์ จิรายุที่เห็นมีการถ่ายทอดสดอยู่ แล้วก็จะมีทั้งนิกกี้ ณฉัตร แล้วก็ลีซอธีรเทพวิโนทัยที่มาตอนที่ผมกำลังถ่ายคลิปอยู่ในบริเวณนี้ ตอนนี้แอดก็พยายามซูมไปบริเวณด้านใน เห็นเป็นเลขหนึ่งไทยตัวใหญ่ จุดนี้นะครับจะเป็นเวทีเป็นเวทีพิธีเปิด ซึ่งตัวเวทีก็จะตั้งอยู่ในตำแหน่งที่เป็นที่ตั้งของตึกที่สูงที่สุดในประเทศไทย แต่เดิมก็เรียกว่าตึกพิกุล ตึก Signature Tower ตอนนี้ก็เรียกว่าตึก One Bangkok Tower ครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีการก่อสร้างให้เป็นตึกขึ้นมานะครับ แต่ว่าจะมีฐานรากมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อยู่ที่บริเวณด้านล่าง ส่วนถ้าในอนาคตถ้ามีการก่อสร้างตึกที่สูงที่สุดในประเทศไทยภายในโครงการ One Bangkok พื้นที่จุดนี้ที่เป็นลาน One Bangkok Park ก็จะมีตึกสูงล้อมรอบทุกๆด้านเลยครับ ก็ติดตามกันไปครับสำหรับตึกที่สูงที่สุดในประเทศไทย ตึก One Bangkok Tower เอาไว้ถ้ามีความคืบหน้ายังไงหรือเริ่มก่อสร้างเมื่อไหร่ แอดเองจะมาอัปเดตบรรยากาศให้ชมอย่างแน่นอนครับ ยังไงตอนนี้เราเข้าไปชมในโซนนี้กันเลยครับ โซนพาเลทที่เป็นศูนย์การค้าที่อยู่ติดกับฝั่งของถนนพระรามที่สี่ ข้อมูลจากทางฐานเศรษฐกิจนะครับ สร้างประวัติศาสตร์เปิดตัวอย่างเป็นทางการ วันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพั พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับ One Bangkok โครงการอภิมหาโปรเจกต์มิกซ์ยูสใหญ่ที่สุดในประเทศไทย มูลค่า หนึ่งจุดสอง แสนล้านบาท ทำเลหัวมุมถนนวิทยุตัดกับถนนพระรามที่สี่ จุดประกายแลนด์มาร์คใหม่ศูนย์กลางธุรกิจสำคัญของประเทศ แหล่งรวมช้อปปิ้งขนาดใหญ่ ศูนย์รวมของแหล่งงานสำนักงาน สีเขียวทันสมัย เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ซึ่งเป็นพลังดึงดูดให้คนรุ่นใหม่ ใช้ชีวิตการทำงานได้ตลอดทั้งวัน ปัจจุบันมีการเปลี่ยนแปลงย้ายสถานที่ทำงานมาอยู่ภายในโครงการ One Bangkok กันมาก ส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแกนย่านแหล่งงานศูนย์กลางธุรกิจ สู่ Global Destination บนถนนพระรามที่สี่แห่งนี้ ขอบคุณข้อมูลดีๆจากฐานเศรษฐกิจด้วยนะครับ อาคารสูงด้านหลังจุดนี้จะเป็นอาคารออฟฟิศสี่ ตอนที่แอดกำลังถ่ายคลิปอยู่ ก็มีพนักงานที่อยู่ด้านบนของอาคารออฟฟิศสี่นี่มองลงมาที่ตัวโครงการด้านล่างก็หลายท่านเลยครับ ด้านหน้าจุดนี้จะเป็นด้านที่หันไปทางฝั่งของสถานทูตญี่ปุ่นหันไปทางสะพานเขียว ส่วนด้านขวามือของผมนะครับที่เป็นเวที จุดนี้จะหันไปทางซอยปลูกจิต หันไปทางทางพิเศษเฉลิมมหานคร ระหว่างที่แอดกำลังยืนอยู่กำลังถ่ายคลิปที่จุดนู้นจุดนี้ รอบๆแอดก็กรี๊ดกันดังเลยครับ เพราะว่าตอนนี้ครับด้านนอก คุณเจมส์ จิรายุก็เข้ามาที่ตัวโครงการเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับโครงการ One Bangkok แห่งนี้ก็ลงทุนโดยบริษัท จี ที ซี Asset ประเทศไทย ร่วมทุนกับบริษัท Frasers Property Holding ประเทศไทยจำกัด บริษัทในเครือของคุณเจริญสิริวัฒนภักดี งบประมาณนะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง แสนล้านบาท ตัวโครงการก็จะอยู่บริเวณแยกวิทยุติดกับถนนใหญ่ถึงสองเส้น คือถนนวิทยุและถนนพระรามที่สี่ พื้นที่ของตัวโครงการนะครับจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปด ไร่ และก็มีพื้นที่สีเขียวพื้นที่เปิดโล่งมากถึง ห้าสิบ ไร่เลยครับ ในมุมมองส่วนตัวแอดก็ค่อนข้างที่จะชอบนะครับ เพราะว่าเป็นโครงการที่มีต้นไม้ค่อนข้างที่จะเยอะ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งของถนนพระรามที่สี่ บริเวณด้านหน้า ฝั่งของถนนวิทยุบริเวณด้านหน้า และก็บริเวณนี้ครับ บริเวณของลานวันแบงค็อกพาร์คก็มีต้นไม้อยู่ค่อนข้างที่จะเยอะเช่นกัน นอกจากนี้ไม่พอนะครับ ถ้าเป็นมุมมองจากโรงแรมที่หันไปทางฝั่งของถนนวิทยุ ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นพื้นที่สีเขียวขนาดใหญ่ใจกลางเมืองเช่นกันครับ เป็นสวนลุมพินี ตอนนี้แอดเข้ามาภายในโซนพาเลทแล้วครับ จุดนี้เองจะอยู่ติดกับฝั่งของถนนพระรามที่สี่ พื้นที่ในจุดนี้ก็มีคนอยู่ที่นี่เยอะอย่างมากเลยครับ และลานจุดนี้ก็มีการร้องเพลงอยู่เลยนะครับ เป็นพี่โอ๊ตปราโมทย์ หลายๆท่านก็อาจจะสงสัยนะครับว่าโครงการที่มีพื้นที่ใหญ่ขนาดนี้ ภายในโครงการจะมีอะไรบ้าง สำหรับภายในโครงการวันแบงค็อกแห่งนี้นะครับ จะมีอาคารมากถึง สิบ อาคาร และทุกๆอาคารภายในโครงการก็จะเชื่อมต่อกัน ตั้งแต่ชั้นใต้ดินชั้นที่สี่ ถึงชั้นใต้ดินชั้นที่หนึ่ง โดยภายในโครงการก็จะประกอบไปด้วยอาคารสำนักงานเกรด เอ ที่พักอาศัยระดับ ลักชัวรี่ พื้นที่ร้านค้าปลีก โรงแรมหรู มีที่จอดรถมากกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน คัน เข้าออกได้หลายทิศทางเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งของถนนวิทยุ ฝั่งของถนนพระรามที่สี่ Mrt ลุมพินี และนอกจากนั้นยังไม่พอครับ ภายในตัวโครงการเองก็จะมีทางลอดใต้ซอยปลูกจิต ไปออกที่ด่านลุมพินีเชื่อมต่อกับทางพิเศษเชิงมหานครได้โดยตรงเลยครับสำหรับท่านใดที่อยู่ตรงสถานี บี ที เอส เพลินจิตทางออกที่สอง จุดเองก็จะมีรถรับส่งมาที่ตัวโครงการ One Bangkok เช่นกันครับ จะมีรถให้บริการทุกๆ สิบห้า นาที ตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสี่นาฬิกาครับ ส่วนถ้าท่านใดนั่งรถโดยสารประจำทางมา ถ้ามาทางฝั่งของถนนวิทยุไปรถเมล์ฝั่งตรงข้ามกับตัวโครงการฝั่งเดียวกับสวนลุมพินี ก็จะมีสาย ห้าหนึ่งสี่ สาย หนึ่งสาม สาย ห้าศูนย์ สาย เจ็ดหก สาย เอ สาม สาย สองขีดสองแปด สาย หกสอง แล้วก็สาย หนึ่งเจ็ด ครับ ส่วนถ้าเป็นรถโดยสารที่มาลงทางฝั่งของถนนพระรามที่สี่ ก็มาได้หลากหลายสายเช่นกันครับ ไม่ว่าจะเป็นสาย ห้าหนึ่งสี่ สาย สองศูนย์ห้า สาย สองสอง สาย หนึ่งสาม สาย สี่เจ็ด สาย หนึ่งสี่หนึ่ง สาย สี่ห้า สาย หนึ่งหนึ่งห้า สาย ห้าศูนย์เจ็ด สาย สี่หก สาย เจ็ดสี่ สาย หนึ่งสี่เก้า สาย หนึ่งสี่ แล้วก็สาย สี่ ครับ เรียกได้ว่ามีหลากหลายสายนะครับที่จะมาทางฝั่งของถนนพระรามที่สี่ ส่วนถ้าใครนั่งรถไฟฟ้าใต้ดิน เอ็ม อาร์ ที มาก็ลงที่สถานีลุมพินี มาที่ทางออกที่หนึ่ง ก็จะเชื่อมต่อกับตัวโครงการได้โดยตรงเลยครับ แบบที่ผมมาวันนี้นี่แหละครับ เรียกได้ว่าเป็นโครงการใหญ่ใจกลางเมืองที่มีการเดินทางมาได้หลากหลายวิธีเลยนะครับ ด้านหน้าจุดนี้จะเป็นโรงหนัง จุดนี้จะอยู่ชั้นที่ห้า ภายในโซนพาเลท ส่วนด้านขวามือจุดนี้นะครับ ถัดจากโรงหนังไปก็จะเป็นโซนศูนย์อาหารนะครับ จะอยู่ด้านขวามือใกล้ๆกับโรงหนัง ก็คือด้านหน้าจุดนี้ครับ เดินตรงไป ส่วนจากจุดที่ผมอยู่จุดนี้ เดินตรงไปทางศูนย์อาหารด้านหน้า และเราเลี้ยวขวาเดินตรงไปสุดทาง ก็จะออกมาชมบรรยากาศบริเวณด้านนอกของตัวอาคารได้ครับ จะเห็นทางฝั่งของแยกวิทยุ เห็นถนนสาทรเหนือถนนพระรามที่สี่ได้อย่างชัดเจนเลยครับ ยังไงตอนนี้เราออกมาชมบรรยากาศด้านนอกกันดูบ้างครับอันนี้จะเป็นมุมมองจากด้านนอกนะครับ หันไปทางแยกวิทยุ มองไปไกลๆก็จะเห็นกับโครงการดุสิตเซ็นทรัลพาร์คอยู่ที่จุดนั้นเลยครับ จุดนั้นจะเป็นโรงแรมดุสิตธานีกรุงเทพแห่งใหม่ที่มียอดแหลมอยู่ที่บริเวณด้านบน ส่วนหน้าจุดนี้จะเป็นฝั่งของถนนสาทรเหนือ ตรงตามถนนสาทรเหนือไปก็จะไปทางถนนนราธิวาสราชนครินทร์ ไปทางสกายวอล์กเหนือช่องนนทรีก็ได้ครับ ด้านล่างจุดนี้จุดที่มีไฟส่องขึ้นมาก็คือ One Bangkok Park จุดที่มีเวทีเปิดงานอยู่ที่บริเวณด้านล่าง แอดเองก็เดินมาตั้งแต่สถานี Mrt ลุมพินี เข้ามาภายในตัวโครงการ และตอนนี้ขึ้นมาถึงชั้นห้า มาถึงบริเวณด้านนอกในจุดนี้ ไม่ว่าจะไปที่จุดไหนก็พบกับนักท่องเที่ยวมาที่นี่เยอะอย่างมากเลยครับ ก็เป็นอีกหนึ่งโครงการนะครับ โครงการใหญ่ใจกลางเมืองที่มีการเดินทางมาได้หลากหลายวิธี ถ้าใครไม่รู้จะไปที่ไหนเสาร์อาทิตย์นี้ก็แนะนำนะครับ ลองมาเที่ยวได้นะ เป็นอะไรที่สวยงามอย่างมากเลยครับ ภายในตัวโครงการนี้ ในอนาคตถ้ามีการก่อสร้างแล้วเสร็จทั้งหมด แอดคิดว่าจะเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มากกว่านี้อีกนะ ก็ติดตามกันไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโครงการนี้รวมไปถึงโครงการอื่นๆ ถ้ามีความคืบหน้ายังไงแอดเองจะมาอัปเดตให้ชมอย่างแน่นอนครับ ในส่วนของตึกที่สูงที่สุดในประเทศไทย อาคาร One Bangkok Tower ถ้ามีความคืบหน้าอย่างไรหรือเริ่มก่อสร้างเมื่อไหร่ แอดเองก็จะมาอัปเดตให้ชมอย่างแน่นอนครับ ยังไงก็ติดตามไปพร้อมๆกันครับ และณจุดนี้ก็เริ่มมีการฉายเลเซอร์มาที่ตัวโครงการ One Bangkok แล้วครับ เป็นโครงการที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก ผ่านเทคนิคแสงสีสุดตระการตา ด้วยการเนรมิตให้อาคารต่างๆของ One Bangkok กลายเป็นผืนผ้าใบขนาดใหญ่ ฉายภาพกราฟิกเคลื่อนไหว พร้อมทักทายผู้คนที่เดินทางมา ให้ตื่นตาตื่นใจกับประสบการณ์การรับชมโชว์สุดพิเศษยามค่ำคืนใจกลางเมือง สำหรับผู้ที่ต้องการจะชมนะครับ การแสดงเลเซอร์แบบนี้ก็มาได้นะครับ ตั้งแต่วันที่ สิบห้าถึงสามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาเป็นต้นไปครับ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆส่วนนี้จากเพจ Facebook ของโครงการ One Bangkok ด้วยนะครับช่วงท้ายคลิปแบบนี้ก็ขอฝากไว้เหมือนเดิมนะครับ ถ้าใครต้องการจะสนับสนุนช่องเราก็ไปกดคำว่าขอบคุณได้เลยครับ ที่ใต้คลิปวิดีโอ หรือไปกดคำว่าสมัครสมาชิกก็ได้นะครับ ผมเองก็จะนำรายได้ส่วนนี้ครับมาใช้จ่ายในการเดินทางมาใช้จ่ายในการพัฒนาช่อง ฝากด้วยนะครับ คำว่าขอบคุณที่ใต้คลิปวิดีโอ หรือไปกดคำว่าสมัครสมาชิกก็ได้ครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นที่ไหนเป็นโครงการอะไรก็รอลุ้นกันได้เลยครับ ถ้าคลิปนี้นะครับมีอะไรผิดพลาดไปผมขออภัยด้วยครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ Q LIKE สาระความรู้ความก้าวหน้าของประเทศไทย สวัสดีครับ